สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคะสวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ยายนาวทุกคนวันนี้พบกับยายนาว ยายนาวจะพาเรียนรู้เรื่องการวางต้นชวนชมวางอย่างไรปลูกแบบไหนวางไม่ให้ต้นชวนชมของเราเกิดรากเน่ามีอาการรากเน่าแล้วก็ชื้นแฉะนะคะเพื่อนๆทำอย่างไรชวนชมถึงจะรากไม่เน่าชวนชมนี้ถ้าจะว่าปลูกง่ายก็ง่ายแต่ทีนี้ชวนชมนะคะเพื่อนๆจะอยู่กับน้ำไม่ค่อยชอบน้ำนะคะน้ำก็คือต้องระบายได้ดีเรามาดูกันเลยค่ะว่ายายนาวทำอย่างไรให้ชวนชมของยายนาวไม่มีโรครากเน่าได้แล้วก็ดอกดกดอกบานสวยงามนะคะเพื่อนๆมาชมเลยค่ะวันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาชมแบบคร่าวๆนะคะทุกคนชมแบบคร่าวๆวันนี้ยายนาว พาเพื่อนๆมาชมต้นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนและสายพันธุ์ฮอลแลนด์รวมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะมีชื่อว่าพลอยใสค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆค่ะดอกกำลังดกกำลังตรึมค่ะทำอย่างไรยายนาวปลูกต้นชวนชมโรครากเน่ามาเป็นที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆถ้าคนไหนที่ปลูกแล้วดูแลไม่ถูกวิธีนะคะเพื่อนๆยายนาวปลูกด้วยเศษวัสดุใบไม้ดินใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆแล้วก็ วางการวางนะคะการวางกระถางนี่ค่ะ ให้สังเกตว่าการวางกระถางนี่ค่ะต้องให้ระบายน้ำได้ยายมะนาว ส่วนมากยายมะนาวจะไม่ค่อยวางกระถาง ต้นไม้ วางกระถางชวนชม ใส่กับพื้นดินเลยนะคะเพื่อนๆจะมีที่รองค่ะยายนาวใช้กระเบื้องที่เป็นลอนนะคะมาวางนะคะไม่งั้นก็ใช้อิฐบล็อกมาวางนะคะเพื่อนๆนี่คือการวางต้นชวนชมปลูกต้นชวนชมไม่ให้เกิดโรครากเน่าให้ดินระบายน้ำให้กระถางระบายน้ำออกได้ดี ที่สุดนะคะเพื่อนๆถ้าเราระบายน้ำออกได้ดีต้นชวนชมของเราก็จะมีใบสวยมันวาว นี่ค่ะ เติมปุ๋ย ยายนาว ช่วงระยะต้นเดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆบางท่านเข้าไปดูคลิปเก่าๆของยายมะนาวได้นะคะยายมะนาว ใส่ มูลของสัตว์ไปด้วยนะคะเพื่อนๆยายมะนาวใช้มูลวัวนะคะมากลบแล้วทีนี้การที่เราอยากให้ดอก ออกดอกดกๆจากที่เราบำรุงใบแล้วยายมะนาวก็ มาใส่ปุ๋ยปุ๋ยสูตรละลายช้านะคะเพื่อนๆปุ๋ยเร่งดอกนะคะเติมปุ๋ยเร่งดอกพอใส่ จะประมาณนี้ค่ะ เราก็ใส่ปุ๋ยเร่งดอกให้เขาด้วยนะคะเพื่อนๆยายมะนาว เราใส่ให้ให้เพื่อนๆสังเกตต้นของต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะว่าต้นไม้ใหญ่ประมาณไหนเราก็ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆต้นนี้ยายมะนาวใส่ สองหยิบสองหยิบมือนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่มากค่ะต้นใหญ่แล้วต้นนี้สี่ปีแล้วค่ะเพื่อนๆใส่สองหยิบมือนะคะต้นนี้มีชื่อว่าพลอยใสเป็นชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆให้ระบายน้ำได้ ดีต้นชวนชมของเราก็จะงามนะคะเพื่อนๆต้นเล็กๆที่ยายมะนาวทำไว้ยายมะนาวก็จะวางนี่ค่ะ วางบน อิฐบล็อกนะคะยายมะนาวจะใช้ เศษวัสดุใบไม้นะคะเปลี่ยนกระถางจากเมื่อก่อนกระถางเล็กๆที่ยายมะนาวทำตั้งแท่นนะคะเพื่อนๆสีเริ่มออกแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มแตกตูมออกมาแล้วค่ะการปลูกต้นชวนชมถ้ารู้วิธีต้นชวนชมของเราจะงามมากๆนะคะเพื่อนๆจะติดดอกออกดอกดกดอกตรึมตัดหลอดนะคะช่วงฤดูที่ปลูกนะคะเพื่อนๆจะออกดอกบ่อยๆมากๆแล้วก็ระวังเรื่องเพี้ยนะคะเรื่องเพี้ยเรื่องตัวหนอนเราก็เก็บทิ้งนะคะเพื่อนๆไม่ต้องปล่อยไว้ยายมะนาวจะไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดพ่นให้กับต้นชวนชมนะคะมีหลายสีมีหลายสายพันธุ์ที่ยายมะนาวปลูกไว้ตัวนี้เป็นม่วงไต้หวันค่ะเพื่อนๆดอกสวยมากๆเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนสีม่วงไต้หวันที่ยายมะนาวเอามาจากต้นแม่พันธุ์ของยายมะนาวนี่คือต้นแม่พันธุ์ของยายมะนาว ยายมะนาวจะตัดกิ่งออกนะคะแล้วก็เอามาตัดต่อนะคะต่อยอดกับต้นที่ยายมะนาวเพาะเม็ดไว้นั่นเองค่ะเพื่อนๆมีหลายแบบมีหลายสไตล์ที่ยายมะนาวปลูกไว้นะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์สายพันธุ์ดอกซ้อน ดอกจะดกดอกจะตึมถ้าเราเรียนรู้การปลูกถ้าเราใส่ใจตรงที่เราปลูกแล้วเราไม่ได้ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆหลายคนปลูกต้นชวนชมยังไม่ประสบความสำเร็จลองเอาเทคนิคดีๆวิธีง่ายๆของยายมะนาวไปปฏิบัติดูนะคะเอาไปปลูกลองดูว่าจะสวยเหมือนของยายมะนาวหรือเปล่าดอกดกมากๆค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์หรือว่าจะเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะต้นนี้ยังเล็กๆอยู่นะคะเพื่อนๆเพราะว่ายายมะนาวเพิ่งทำการตั้งแท่นเมื่อช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆนี่คือทำช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานะคะเมื่อปีที่แล้วเนาะตกมาช่วงนี้ก็เริ่มติดดอก ออกใบอย่างสวยงามแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆดอกดกมากๆค่ะทุกคนนี่คือการดูแลการปลูกการวางกระถางให้ถูกวิธีเขาก็จะมีดอกให้เราได้ชื่นชมตลอด ทุกช่วงฤดูนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนนี่เป็นการตั้งแท่นเมื่อช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆสายพันธุ์ ดอกซ้อนนะคะ ทุกคนยายมะนาวปลูกไว้ชื่นชมเชยชม ไม่แน่บางทียายมะนาวก็ จะ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการอยากได้ยอดอยากได้กิ่ง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ยายนาวได้นะคะ ทุกคนการปลูกต้นชวนชม วางต้นชวนชมให้ถูกวิธีไม่ว่าจะเป็นกระถางเล็กๆ กระถางใหญ่กระถางน้อย เราใส่ใจดูแลเขาก็จะติดดอกออกดอกดก ดอกตรึมมาให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะ วางต้องวาง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยายมะนาว จะใช้อิฐบล็อกนะคะ มาวาง นี่ค่ะ กัน น้ำ อมน้ำกันดินอมน้ำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราวางอยู่กับพื้นดินบางทีเชื้อโรคนะคะ เชื้อโรคอยู่ในพื้นดินอาจจะมีนะคะ มากระทบกับต้นชวนชมของเราได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ เทคนิคการปลูกวิธีการปลูกดูแลให้ถูกวิธีต้นไม้ของเราก็ จะงามแล้วก็ไม่มีโรคมาใกล้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆค่ะ ช่วงนี้กำลังเริ่มติดดอกออกดอกออกมาให้ยายมะนาวได้ชื่นชมแล้วค่ะเพื่อนๆ บ้านไหนที่ปลูกแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จลอง ลองเอาวิธีที่ยายมะนาวทำกับต้นชวนชม ปฏิบัติกับต้นชวนชม ไปปลูกลองดูนะคะเพื่อนๆ ใช้เศษวัสดุใบไม้ ดินใบก้ามปู นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เริ่มใส่ปุ๋ยได้เลยค่ะ ใส่ปุ๋ยมูลวัวถ้ามีเอามากลบหน้าแล้วก็เพิ่มดอกให้เขาก็คือปุ๋ยสูตรละลายช้านะคะ เพราะว่าเขาจะได้ติดดอกออกดอกดกดอกตรึมนะคะ เราจะใส่ทั้ง ปุ๋ยมูลวัวธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรละลายช้านะคะ ปุ๋ยเร่งดอกนะคะ ของ ต้นชวนชมนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะติดดอกออกดอกดกดอกตรึมแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ลองเอาไปปฏิบัติ ลองเอาไป ทำกับต้นไม้ของเพื่อนๆลองดูนะคะ ได้ผลแน่ๆค่ะ ตัวนี้ยายนาวการันตีเลยค่ะว่าได้ผลแน่นอน ติดดอกออกดอกดกแน่ๆค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แล้วก็รากจะไม่เน่าก็คือเราหากระเบื้องที่เป็นร่องๆมาวางเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ วางเวลารดน้ำจะได้ระบายน้ำได้ดีๆ ยายมะนาวก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆกว่าจะประสบความสำเร็จกับการปลูกต้นชวนชมก็ใช้เวลาหลายปีค่ะเพื่อนๆ ยายมะนาวมีเทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆ วิธีปลูกต้นไม้นะคะ วิธีดูแลต้นชวนชมก็อยากมานำเสนอให้เพื่อนๆ คนที่รักต้นไม้ คนที่รักต้นชวนชมนะคะ ที่ยังปลูกแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่ติดดอก ยังไม่ออกดอก แล้วก็ยังมีโรครากเน่านะคะ ตามมาเพราะว่าต้นชวนชมเป็นต้นไม้ที่ไม่มีแกนกลาง ไม่มีแกนในนะคะ จะเป็นต้นอวบน้ำ ถ้าให้น้ำเยอะ ให้น้ำเยอะได้ แต่ถ้าระบายไม่ดี ก็จะเป็นการที่ว่าเพิ่มให้กับ รากของชวนชมเราเน่าได้ เพราะว่าชวนชมเป็นพืชตระกูลที่ไม่ค่อยชอบน้ำนะคะเพื่อนๆ เทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆ ลองปฏิบัติลองปลูกกับต้นไม้ ลองเอาไปนำไปใช้กับต้นไม้ของตัวเองลองดูนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนาวด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ จะพาเพื่อนๆมารู้ชื่อของชวนชมแต่ละต้นของยายมะนาว ทุกๆต้นเลยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า